มาติดตามข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเกษตรครับ ข่าวพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาคาดหมายลักษณะอากาศใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ภาคเหนือมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนัก กับลูกเห็บตกบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร ตาก พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อน โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี ชัยภูมิ ขอนแก่น และนครราชสีมา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอากาศร้อนโดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง สุพรรณบุรี และกาญจนบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกอากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา และชลบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่น ต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สงขลา และยะลา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา กระบี่ และตรัง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพและปริมณฑลอากาศร้อนโดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสลมใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงจบข่าว กรมอุตุนิยมวิทยาข่าว